สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้พวกผมไก่นกเขาใหญ่เนาะสวัสดีย่าแม่งแรงครับวันนี้ นี่มาจับนก ขึ้นช่ำเมืองครับ ตัวที่ได้มาว่านนี่ครับ นี่ครับนี่ ตัวไม้ขานี่ครับนี่ ครับตัวนี้แหละครับลายสวยๆครับ ตัวนี้รุ่นเลี้ยวตันเนาะ เพราะว่าตอนผมไปใส่ว่านนี่ยามแรงเนาะ มันเป็นนกเลี้ยวตันขันอยู่เอานะครับมองที่ใส่ล้อๆนั่นแหละครับ เมืองไล่ครับ ไล่อย่างงามเลยตัวนี้ บุไม้ขาไว้เนาะ ส่วนตัวนี้ของน้องครับนี่ของนายกัก ตัวนี้ของนายกักครับ ตัวนี้ ตอนเมื่อวานได้ไม้ยำเต่าครับ ตัวนี้ที่เด็ดด้วยกันนะนี่ค่าร่มดีกันนะมีขัดมีหนุนอยู่นี่ นี่ครับตัวนี้ก็ไล่งามเหมือนกันครับจะเลยเจ้ามีโชค มื้อนี้เป็นวันจันทร์เนาะ วันเหตุงานนะครับวันจันทร์14 สิงหาครับมื้อนี้ นี่ครับเดี๋ยวจะมาจับ ไล่งามมาครับนี่ นก เดี๋ยวไปเบิ้งคลิปตอนนั้นมันลงเลยเนาะตัวนี้ เสียงหน่อยครับเรียกคำคู่คำว่านี่ไป กับที่ม่านนั่นอีกข้างเนาะไป6 คนครับวันนี้ ไป6 คน7 ต่อเนาะ ไม่รู้ว่าทางเพิ่นหมานบ่เนาะผมบ่ได้ถ่ายบรรยากาศในเบื้องนอกวันนี้เพราะว่าแบตโทรศัพท์ผมสิเบิดเนาะเลยบ่ได้ถ่ายครับ แต่ก็ได้ช็อตต่อลงมาคู่นกต่อมาได้ฟังคาลมเหมือนอยู่ครับตัวนี้ เสียงน้อยๆครับคาลมดีดีครับ เรียกคำคู่คำเลยตัวนี้ เบื้องไล่กันครับ ผมบอกเลยว่าโคตรสวยไล่นกตัวนี้ นี่ครับโอ้สุดยอด เดี๋ยวจับออกมาเลยเนาะเดี๋ยวมาเบิ้งจับบอกผมไม่เห็นเบิ้งไล่กันเนาะครับเดี๋ยวกันจับบอกเดี๋ยวขนมันหนีหยองเนาะตอนนี้มันใส่ขนใส่อย่างเรียบร้อยแล้ว เบิ้งไล่ชัดๆ นี่ครับนกต่อได้มาวันเนาะ วันไปว่าอาทิตย์ที่13 สิงหาปี66เนาะครับ วันนี้วันที่14 สิงหา66ครับ ต่อได้วันนี้ครับ หมายลึกลับครับหมายลึกลับวันนี้ ให้เรื่องว่าผมไปหมายลึกลับขนาดเลย ขับรถพาโคกพาปลาไปทั่วทีบทั่วแดน ไปประมาณโอ้ แม่น30 โลได้ดิครับวันนี้ ขันแม่นตัวเลี้ยวตันขันแม่นก็ถือว่าคุ้มมากเลยครับ เดี๋ยวผมสิช้ำขึ้นในเบิ้งครับ ไปว่ากับเพิ่นเสียงเพิ่นขันอยู่ตัวเดียวเนาะ ผมนั่งฟังประมาณ10 นาทีนี่แหละไม่ได้ยินเสียงหลุดกุกจักเถี่ย ขันแมนตัวมันนี่โอ้ถือว่าฟุกขนาดครับ ข้าวเดียวครับผมว่านี่มาข้าวเดียว แต่ว่าเสียงนี่แมนเลยเหรอ เสียงเรียก ตอนมันเรียกแต่กนกต่อตอนมันเรียกยืนปานขีดหนังฟังอยู่ผมว่าแมนตัวครับ ส่วนตัวนี้ของนายกักกับตัวนี้ ตัวนี้เสียงหน่อยครับแต่บ่รู้จักกุกครับแต่ว่ามาเถียงกันนกต่อมัน15 นาทีเนี่ย15 16 นาทีนะครับนี่ ตัวนี้ได้รอบเศร้าครับผมว่า ตัวนี้เด็ดเตือนครับของนายกักครับนายกัก ตัวนี้จะเป็นตัวแถมให้นายกักเนาะเพราะว่าผม นายกักกับเจ้าปีกล้วยไปเนาะตัวนี้เป็นตัวแถมให้น้องเขาเนาะครับ นี่ครับ ตัวนี้เนาะคือตัวนี้ครับนี่ เดี๋ยวไปเบิ้งต่อมาลงมาคู่กันเลยเนาะครับ เบิ้งไล่กันแล้วครับ นี่ในกรงร่วมเบิ้งประสาทเดี๋ยวค่อยออกมาเบิ้งอีกเทียนึงตอนผมจับใส่กรงเดียวเนาะครับไปครับไปเบิ้งตอนมันลงมาคู่นกต่อเลยครับ ไปครับผม มาแล้วครับมาแล้วครับ เสียงหน่อยเสียงหน่อย ลวง มาแล้วครับเสียงหน่อยครับ อยู่หัวผมนี่ อยู่ผมไป ลง อยู่แล้วนะ ขยับแล้วครับ ขยับแล้ว เสียงเล็ก อารมณ์ดีเลย เหียคำกูคำเลย เสียงน้อยเหียคำกูคำครับ ขยับแล้ว ขยับแล้ว ล่วง ล่วงเดี๋ยวนี้ เสียงน้อยขยับไปแล้วครับ ลงแล้วครับ โอ้ ลงให้นะ ขึ้นไป ขึ้นไป เสียงเล็กคารมครับ ปึ๊บ ลงหน้าคืน เสียงเล็กเรียกคำคูคำครับตัวนี้ บ่ถืก เรียกคำคูคำไปแล้วครับ ปั๊บ เรียบร้อย พี่โชคจับแล้ว จับแล้วครับ เดี๋ยว จับแล้วครับ เสียงเล็กเรียกคำคูคำ ฟาด ยินไกล ขึ้นหมานจานุการ ติดได้นี่ เต็มคอ เรียบร้อยครับ ขึ้นหมาน 17 หลัก มาคราวเดียวครับ น่าจะเป็นบักหลิ่ววะ ขันอยู่นั่น มาในทางบุญ นี่ครับ จับแล้วมาคราวเดียว โอ้ เสียดายบ่ได้ตั้งกล้อง เอาโชคเอาฮึบ ครับ แต้มที่30อะไรวะ36เฮ้ย37ครับมีโชคจัดแล้วครับ สมมาไก่อยู่ครับโอ้สงสัยริวแต่เนี่ยหมกริวเด้นี่ เห็นอยู่พุ่นเนาะ มาข้าวเดียวครับ มันฮ้อนเนาะอากาศ ไม่ได้ตั้งกล้อง หันหมันครับเอา มา6 คน 7 ตัวเนาะไอเรื่องก็มา2 ตัว อยากคำคู่คำครับตัวนี้โอ้ที่เด็ด ที่เด็ดเลยตัวนี้ จัดแล้วครับมานี่ครับผม ครับ ไล่สวยๆครับตัวนี้รุ่นริวตันครับ เสียงมันขันอยู่นะครับริวตัน เต็มข้อครับ เต็มข้อขาครับขึ้นหมันจานุการ มาถึง10 นาทีครับตัวนี้ ไม่ได้ตั้งกล้องแล้วอากาศมันร้อนครับ แต้มที่37มีโชคครับ สวยงามครับตัวนี้รุ่นริวตันครับ ของดีครับ งามพร้อมนะ ปลดกันครับเดี๋ยวง่ายไป เลาะทางอื่น มาเข้าเดียวครับ หมันๆครับ จะบอกมาแล้วครับตัวนี้ มีเสียนซอยเนาะ หน้าตาคือนกริ้ววะครับ แต่ว่าไล่ผมมาคือครับ เบิ้งลักษณะนกว่าเป็นไปได้เนาะ นี่ครับ น่าจะกินเงี้ยให้อยู่เนาะเต็มมืออาญาครับนกตัวนี้ ไม้โคตรงามเลยนกตัวนี้ สุดยอด เบิ้งหน้าตาเบิ้งหน้าตาได้ชัดครับ เดี๋ยวก็รู้ครับว่าเป็นริ้วตันตัวที่มันขันอยู่นั่นบ่หรือว่า เป็นนกจักกุกเนาะแต่ว่าการเป็นนกจักกุกนี่ก็ ลายงามมานี่ดิ บ่พลาดครับเสียงพอดีครับนกเสียงหน่อยตัวนี้ นกตัวนี้เสียงหน่อยเนาะครับนี่ ค่าโล่เนี่ยเรียกคำคู่คำครับนกตัวนี้ ที่เด็ดเลยผมบอกเลยว่าที่เด็ดที่เด็ดมากๆตัวนี้ค่าล่มจัดๆ เนี่ยคำคู่คำขัดหนุนมีแบบเนาะผมฟังดูบักโดนหนึ่ง เงียบ มาฟังนกบ่ค่อยเป็นไปเลยเนาะ มันฟังบ่ค่อยเป็นดอก นี่ โอ้ยายได้คารมมันขัดหนุนจะพุทโธจริงๆนะ อะไรประมาณนี้นะครับ ตัวเนี่ยคำคู่คำแบบที่รู้ได้ยินจากคำคู่คำแบบ ตามในคลิปที่มันตอนลงมาสู่กันกับนกตัวครับนี่ นี่ครับโอ้ลายโคตรงามเลยนกตัวนี้อยากจะบอกอยู่ เดี๋ยวรีวิวนกช้ำผมไว้เบิ่งน้ำเนาะ ที่ผมช้ำไว้เนาะ ใครสนใจเอาไป วัดดวงเหรอเอาไปได้ครับ นี่ครับ ต้นนกช่ำครับต้นนี้ครับ เดี๋ยวรีวิวให้เบิ่งเจาะลึกเทละโตเนาะครับ นี่นะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งหมูรุ่นนะครับ ประมาณนี้ครับผมคลิปนี้ประมาณนี้ครับ เอาล่าไปซ้ำนี้เนาะครับผมนี่ครับให้ไรห้องตัวนี้ครับ ตัวนี้ผมบอกเลยครับมื้อเช้าได้ยินแล้วครับ3กุ๊กหอยครับตัวนี้ แต้มที่35มีโชคครับเสียงกลางไว้ไงครับเดี๋ยวรีวิวไปเบิ่งครับ ตัวนี้แต้มที่34ครับตัวนี้เป็นอัน แข้งแตกตลอดครับแล้วก็มีบัวแต้มครับเดี๋ยวรีวิวไปเบิ่งเป็น EP ต่อไปเนาะครับ ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ หันมากไก่ลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับผม ไก่นกเขาใหญ่ครับ ขอบคุณครับตัวนี้ยอด แห่งความสวยครับตัวนี้ครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม